ดูลูกนี้ครับเปิดเลี้ยวเข้าหัว บอลตก ที่กลางสนาม ผู้ตัดสินแจกใบเหลืองให้กับ ชาญชัยนะครับ ในจังหวะนี้ออกมาตัดบอลแล้วไปปะทะกับ ผู้เล่นของ Prime Bangkok นะครับเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ออกมาตัดบอลหลุดมือนะครับ โอ้แล้วไป จังหวะหมายเลข10ครับรับหน้าที่สังหารจุดโทษนะครับ ยิงไปติดสามทีเข้าไปครับ แก้ตัวได้ครับโอ้โหลูกนี้ ชาญชัยล้มตัวเซฟไม่ได้แล้วจังหวะแรกนะครับ แต่โซนะครับยังเยือกเย็นพอนะครับ
สโมสรรามแบงคอกได้ประตูขึ้นนำ
เข้าไปซ้ำ ในจังหวะเก็บตกอีกทีนะครับ
สโมสรอินเตอร์แบงคอก 1-0
ขึ้นนำแล้วครับ Prime Bangkok นะครับมาดูภาพช้ากัน โซ เท้าซ้ายนะครับ ผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้จังหวะแรกครับ ซ้ำด้วยซ้ายอีกทีครับจอครับ ธีรนัทไปขโมยมาได้ครับ ส่งให้เมทัศน์ เมทัศน์ยังได้อยู่ โค้งเข้าหาประตูนะครับจังหวะนี้ให้สัญญาณ เปิดแล้วได้มงโอ้โหเป็นประตูเลยครับเอาละครับ เมทัศน์ สองคนนะครับ เพิ่งจะบอกไปเลยนะครับว่า2โควต้าU21ผู้เล่นของเรานะครับ
แบงคอกได้
กัน
0
2คนนะครับ
โดยผู้เล่นหมายเลข
และในจังหวะนี้นะครับมาดูภาพช้านะครับ
27 เม ทัศน์
เจ้าเต้ยเปิดเข้าไป
ทอง วิหาร
มงเช็ดเข้าไปที่สามเหลี่ยมนะครับหมดสิทธิ์นะครับชาย สิทธิ์เปิดยาวขึ้นมา บอลอยู่ที่ปาสิน เจียนัททำวิ่งกับปาสินได้ยิงเป็นประตูครับ วันนี้นะครับ ดาวรุ่งของ Prime Bangkok นะครับทำประตูได้อีกหนึ่งคนแล้วนะครับ หมายเลข
ประตูที่3ขึ้นนำ
ทำชิ่งกับจิรนัท
โดยผู้เล่นหมายเลข
ตบกลับเข้ามาตรงกลางเลือกเลยครับ เลือกยัง
ปาสินคล้ายคล้องคำ
มีเวลาเลือกนะครับ วันนี้นะครับ ดาวรุ่งของ Prime Bangkok นะครับทำประตูได้อีกหนึ่งคนแล้วนะครับ หมาย
ให้กับนักกีฬาด้วยครับ